ก็สวัสดีนะคะ เช้าของวัน ที่หนึ่งนะคะ มกรานะคะ ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะคะนาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ ติดตามช่องของนาคก็ดีนะคะเนาะอันนี้ก็ ขึ้นปีพศพุทธศักราชใหม่แล้วนะคะ ก็ปีสองห้าหกห้านะคะเนาะ อ่านาคก็ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็คือมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ เฮงเฮงรวยๆนะคะ ให้มีเงินมีทองเยอะๆนะคะ แล้วก็ทำกิจการร้านค้า หรือธุรกิจอะไรก็ให้สำเร็จนะคะเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพื่อนพี่ก็มาสวัสดีเช้าของวัน อ่าวันเสาร์นะคะ เป็นเป็นเสาร์ต้นปีนะคะ แล้วก็เป็นวันแรกของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเนาะ อ่าหน้าก็ คือเมื่อวานเนี่ยนะคะเนาะหน้าก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะเนาะว่าจะทำคลิป อ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ คือเมื่อวานนี้คือลูกค้าเยอะมากค่ะ คือเยอะเยอะมากๆเลยนะคะ เมื่อวานพอดีมันตรงกับวัน อ่าขายตลาดนัดนะคะเนาะ หน้าก็ คือไม่ได้ทำคลิปนะคะเนาะวันนี้นะคะ ก็เป็นเช้าวัน วันที่หนึ่งเลยนะคะ ก็ อ่า มาสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ คือเช้าเลยนะคะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสายๆมาก็ เดี๋ยวจะมีลูกค้ามานะคะหน้าก็ อาจจะไม่ได้ว่างทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะคะเนาะ แต่ สินค้าหน้าก็จะลงเรื่อยๆนะคะเนาะอันนี้ก็จะเป็น เป็นเดือนมกรานะคะ เป็นเดือนแรกนะคะ เพื่อนพี่เนาะอันนี้ก็ ช่วงนี้นะคะ น่าคิดว่าเพื่อนๆพี่ๆก็คงจะ กลับไปเที่ยว ที่บ้านนะคะ หรือพักผ่อนนะคะเนาะเพราะว่าคือช่วงนี้มันจะหยุดยาวนะคะเนาะแต่ที่ร้านของนาคนี่คือไม่หยุดนะคะ เพื่อนพี่ ถ้าปกติแล้วคือถ้านาคไม่ได้ไปไหนเนี่ยคือนาคไม่หยุดนะคะนาคก็จะเปิดของนาคอย่างเงี้ยคือตลอดนะคะ ก็คือสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยกว่าวันในหนึ่งปีนะคะ ถ้าไม่ได้มีธุระไปไหนคือจะไม่ได้หยุดนะคะเนาะ ก็คืออาชีพค้าขายก็คืออย่างนี้นะคะ เพื่อนพี่ นอกจากว่านาคจะไปทำบุญนะคะ ไกลๆนะคะนาคก็จะปิดไปอย่างนี้นะคะเนาะ คือก็ก็ก็เปิดอย่างเงี้ยคือประจำนะคะเนาะคือมันเป็นร้านค้าร้านขายคือถ้าหน้าช่วง ช่วงได้เงินนะคะ เราก็ต้องเปิดนะคะ เพื่อที่จะได้ อ่าต้อนรับลูกค้านะคะที่มาซื้อของอยู่ที่ร้านนะคะเนาะจะเป็นทางแถบนี้ก็ดีหรืออ่าพี่น้องมาจากหลายๆจังหวัดก็ดีนะคะแวะเวียนมานะคะนาคก็ ขอขอบพระคุณนะคะเนาะแล้วก็ ปีใหม่ปีนี้นะคะนาคก็ให้เพื่อนพี่เฮงๆรวยๆอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ ทำคลิปแบบสั้นๆนะคะ เพื่อนพี่เพราะว่าเดี๋ยว นาคก็ จะได้ห่อของขวัญให้ พี่เขาที่มารอนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะเฮงๆรวยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของที่นาคห่อของขวัญตอน อ่าช่วงปีใหม่นะคะ เพื่อนพี่เนาะก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ย ก็จะมีหลากหลายนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้ คือหน้าก็ไม่ได้ขนออกมาเยอะนะคะ แต่เมื่อวานเนี่ยคือลูกค้าเยอะมากนะคะหน้าก็เลยไม่ค่อยได้ มีเวลาทำคลิปนะคะเนาะถ้ายังไงปีนี้นะคะ วันแรกของปีนะคะก็เฮงๆรวยๆอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนพี่ให้มีเงินมีทองเยอะๆนะคะเนาะ แล้วก็ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะเนาะ